สีหอม
เอาเจ้าหน้ามา สวัสดีพี่น้องเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮ็ดแนวหยังกินลูก
โอ้ยอ่อมไก่จ้ะ
เฮ็ดหยัง อ่อมไก่ที่เออเอาโอเค เตรียมเครื่องเนาะ กุ๊กอยู่ทางเทิงติ
เตรียมเครื่องให้กุ๊ก
เพชรเอาเก้าอี้ให้น้านั่งแน่ เราจะถ่ายคลิปเพชรกับข้าวอ่อมไก่ น้องไม้สวัสดียังลูก
สวัสดีค่ะ
เออน้องไม้เด้อลูกนะเตือนใจนี่แหละกลับมาเยี่ยมบ้าน
อีหล่า
อีหลาน้อยอีหลา อีหลาแก้วอีหลาแพง
นี่มันเอามาจะได้
โอ้เอาหัน
เอามามา
อีหยังไหนอีหยัง
บักกันจอง
โอ้บักกันจองเอาเก็บมาแต่หนาที
เออเขาจะใส่อมไก่กับอันนี้
ใส่ออมไก่เนาะเออบักกันจองใส่ออมไก่เอา แบบบ้านๆเด้อพี่น้องแบบบ้านๆเฮ็ดแนวอยู่ในกินแบบบ้านๆนี่แหละ
นี่เอามาทุกอย่างเลย
เก็บมาจากนา บ่ได้ซื้อแมันบ่อันนี้คุ้มพันกะเก็บมาด้วยบักพริกสารปีละปีเนี่ย
ปาดบักเขียกับบ่ต้องแช่น้ำแล้วเอาแบบที่ละจุ่มน้ำจุ๊จุ๊จุ๊
แม่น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 
ใส่หลายอย่างมัน
แล้วเราดิ อ้อมแล้วดิ
มันมีสามหน่วยนึง
น้าแดงสวัสดี FC ด้วยสวัสดี FC น้าแดงสวัสดี FC ดิ สวัสดีครับน้าแดงเด้อค่ะเด้อกุ๊กเจ้าเก่า อันที่เฮ็ดก้อยกุ้งนั่นแหละแฟนคลับหลายว่าซั่น ก้อยกุ้งเนี่ย เออกุ้งวันมีเวลาใส่มื้นไปใส่บ่ก้อยกุ้งอะ
ใส่กับบ่ทัน
บักเขียผู้ใส่อะ
ปาดอันนี้เก็บมาจากหนามีอย่างแดมีอย่างแด
จอ
มีบักกันจองมีอย่างอีก
ภาษาไทยเขาเอื้นอย่าง
บักกันจอง
บักเขียบักกาด
บักกาดเฮียน
อาดหิน
บักกาดเฮียน
บัก
บักกาดเฮียนบักทั่วผู
ต้นหอมบักสีลาว
เนี่ยเก็บมาจากหนาเบิดแม่นบ่
สีไทยมาจากไหนแล้ว
อันนี้กับบักพริกเสรีปีนะคะครูพันกับครูฤทธิ์เก็บมาวางแรง เออเอาผักอีหยังก็เอาใส่
ผักผายอะถือแล้วอันเดียวกัน
ให้น้ำหนาเฮานี่แล้วเนาะ
แต่ว่าผายเรากับผายไทยมันบ่คือกันยายจอย
เออ
เด็ดแล้วเตียน
เดี๋ยวแล้ว
เออก็ต้องขออภัย FC ด้วยค่ะครัวกันที่หกจากน้อยค่ะ ธรรมชาติด้วยค่ะบ้านๆเฮานี่แหละ
เขาเหลือเรา
เออ
พอเราจำให้แม่
เฮ็ดไอ้นี่
เขาเรียนแล้วพูดทีเลย
ที่เฮ็ดไอ้นี่ที่เฮ็ดออมไก่ เฮ็ดออมไก่ค่ะ
ไอ้อีกแล้วตาแดงเจ้าวันจะรับพึกอีกแล้วที
งานอย่าง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพึ่งดี
ป้าจอยป้าจอยสวัสดี FC ค่ะ
เฮียรู้นะ
สวัสดี FC ค่ะป้าจอย
ขึ้นมาเอ้า
ป้าจอยสวัสดี FC อยู่ข้างหลังเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด้อป้าจอยป้าจอยสวัสดีไม่รู้สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ FC เลยค่ะ สวัสดี FC ป้าจอยพี่สาวคุ้มพันป้าดกล้องก็แจ้งได้แจ้งดีพี่น้องคุณนะ ป้าดเฮ็ดออมไก่ค่ะ
เดี๋ยวที
แล้วเอาลงมาพี่เด้อเอาผักใส่ ป๊าด นี่ค่ะ บักกันจอง บักสีลาว
มีหยังก็เก็บใส่ไป
เออ ผักกาดหิน แม่นบ่เตียน เออ ผักกาดหินอยู่นำไฮ่นำนาเฮานี่ล่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดอาหารแบบบ้านๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ้านเฮานี่ล่ะ กินแบบง่ายๆ โดยที่บ่ต้องซื้อผักเลยเด้อค่ะเนี่ย ผักบ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง เก็บมาจากสวน ผักกันจองเอามาจากน้ำ ผักกันจองก็ โอ้ บักผายติ แม่นบ่
จักเขาเอิ้นบักผายซั่น แม่นบ่
นั่นแหละ ผักกันจอง
ผักกันจองนะโลดอะ
เปียกป๊าด
พี่น้อง กันจอง
ผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเด้เนาะ
เออ
ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ
ก็แซ่บหมดละ
อันนี้คือเตรียมผักใส่อ่อมเด้อค่ะ ใส่อ่อม เห็นผักสีบ่เตียน ผักสีลาวอ้ายก็เอามาด้วย
นี่
บักสีบักแข้งอ้ายเก็บมานะ
ใส่แล้ว
โอ้ย ครูคำพันธุ์ว่าสิเอาเก็บไปกินสระแก้ว บ่ได้กินแล้วค่ะสระแก้ว
ได้กินหรอก
น้องเอาใส่อ่อมหมดแล้วมื้อเนี่ย เดี๋ยวไปหาเก็บ
กินอ่อม กินอ่อมไก่
กินอ่อมไก่
เจ้าได้กินดูอยู่
โอเคค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค โอเคค่ะ
ตาแอ๋มาเฮ็ดอันนี้ดูตา
นี่แหละค่ะ กินอยู่แบบพอเพียง
นางเอาสามให้แม่ไปล้างบัก
วันนี้หลานสาวมาค่ะ หลานสาวเฮ็ดงานอยู่ใดก็ อยู่ใดก็ บ่รู้
เอานี่มา
อ๋อ อยู่รังสิตค่ะ อยู่รังสิต เฮ็ดงานอยู่รังสิต อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่แหละ เออ ศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยแห่งชาติสิริกิติ์เหรอ ศูนย์วิจัยอะไร อะไรนะ
สถาบันวิจัย ให้แม่พูด
วิจัย
สถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ค่ะ สวัสดี FC ค่ะ วิโรจน์ด้วยค่ะ ครูวิโรจน์ ครูวิโรจน์
ใจเจียน
ครูวิโรจน์ หลานเขยนี่แหละค่ะ แล้วตีหน้าแดง
ใส่น้ำหมาแม่
เอาไปส่องเบิ่งไหน
เดี๋ยวผักชีมา
เอาผักชีใส่ เอาผักชีใส่
กันจอง
เออ เอาใส่ เอาผักใส่แล้วก็ตัก แล้วก็ตีได้เอาไปเคลียร์พื้นที่
ผักชีแล้วแล้ว อันนี้ก็ล้างแล้ว อันนี้ข่อยเอาผักกาดหินใส่น้ำ
เอาใส่อีก
เออ ให้มันหลายๆ ให้มันมีแต่ผักหลาย
ๆ อันนี้ผักชี โอ้ นี่ผัก
ถ้าน้องอยู่น้อง
อันนี้ผักใส่ลาบข่อยได้ไง
เออ เอา
ลาบหยังเฮีย
เอาข่อยอ่ำเป็ดเนาะ
ติ
เจ้าหั่นหอมให้ข่อย
โอ้ สันสิหั่นให้ไหมซะนะ สันว่ามันเจ้าอีใส่อ่อม
เออ ก็ยังบอกอยู่
ปึ๊บ ครูคำพันธุ์ที่มาเบิ่ง ปาด อันนี้ยังเนี่ย นี่ยัง อีหยัง อีหยังเนี่ย อันเนี้ย
อันละโตะไก่อะ ไก่จีอ่อม
อ่อมหยัง
อ่อมไก่
อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวว่าซั่นว่า ค่ะ บ้านๆ เด้อค่ะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ นอกเฮานี่ล่ะ
อย่ามีเสีย
เอาผักมาใส่ เอาผักมาใส่ ปาด ฟดลงลวงค่ะพี่น้อง พุ้นนะ อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ผักแพว
ใส่อะหั่น
มีสองเมนูสั้นมื้อเนี่ย แต่ว่าอ่อมไก่ที่ได้น่าแซ่บอะเพื่อน
นะทับประทับ
ปาดเบิ่งเลยพี่น้อง
ให้พี่
โอ้ยสิแซ่บมันเนาะบัดนี้
อ่อมไก่ค่ะวิโรจน์สวัสดี FC ค่ะ
คือว่าเดียว
โอเคครับ
โอเคโอเคมามา
โอเคโอเค
มูประกาศ
เอาผักมาเอาผักมาพอแล้ว เอาผักมาค่ะ
นี่เดี๋ยวหลง
อ่อมไก่เด้อค่ะ เมนูนี่อ่อมไก่ท่านปาดไฟห่อนทวนทวนบัดนี้เอาใส่นะแดงคุณอะปาดบัดนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องอ่อมไก่ใส่บักผายใส่บัก
ลงไปทั่วผูทั่วหยัง
ถั่วผูบักชีลาวหวานใส่หวานใส่รสพี่น้องเอ้ยบัดนี้เปิดหอมห่วยห่วยบัดนี้โอ้ยคักแต่ได้ฝีมือน้าแดงเนี่ยน้าแดงเป็นคนเป็นกุ๊กด้วยค่ะ ครอบครัวเนี่ยน้าแดงเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
รอบแรก
เออถูกแล้วตีบัดเนี่ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ตักไปไปตัก
ยังขาดผักมันผัก
ผักยัง
ผักกาดหินยังมันลง
ผักกาดหิน
วันที่หาเนี่ยสิได้เบิ่งอยู่
ผักกาดหิน
ไอ้บททวน
อ่อมไก่อ่อมไก่ป้าดพี่น้องพี่น้องหอมหอม
ไอ้มันอมปูแล้ววัน
ปันอ่อมปูแล้วบัดนี้เอาผักกาดหินก็เก็บในสวนเฮานี่ติโอ้หลังที่ไทยเมื่อเช้าเนี่ยค่ะคลิปที่ไทยเมื่อเช้านี้ละ
ยายจอยเขาแก่แล้ว
ปาด
มันโดนละที
ตั้งมือไอ้แพทย์มาพอ
พอแล้วมั้งเอาดอกปะแกคือบ่ใส่
ใส่พวกมันแหละมันแหละใส่ต้มปลาทูคุณเนาะ
เออผักคลิปที่
ต้ม
ที่ครูพันเก็บผักมานะคะเพื่อนเอามาใส่อ้อมเลาะเพีย
บักแขแดงมัน
บักแขแดง
สั้นแล้ว
นะครูพันเก็บมาเนี่ยค่ะ
ใส่อันโอเค
ตักตัก
ต้มส้มปลา
เอาใส่เตียนเอาใส่ถ้วยมา
จะลาบหรือ
เอาหั่นหั่นหั่น
ปาด
ทำติ
บ่ต้องลาบหั่นหนังหั่นหนังติดกัน
แต่แซ่บพี่น้องโอ้ยเฮ้ยไอ้เตียนเตียนเอาถาดมาลูกเอาถาดเอาถ้วยมาตักใส่ลูกถาดมาถ้วยตักใส่เร็ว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 
นกหัวไปนกหัว
ตักโถหมอกไว้เลยน้องไม้
เร็วพ่อ
เตียนเอาปาดปุ่นน่ะปื๊ดปะเนี่ยเบิ่ง
ทางนี้
ออมไก่เด้อค่ะพี่น้องตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย
เอาเดี๋ยวไปข้างนอก
ไปซะนะไปไปดูข้างนอกต่อเด้ออันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดหยังพี่น้องเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อย่าส่งมันบ่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไปก่อนเด้อ
จะที่ไปเตะบอลนี่แหละ
มาแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งกับข้าวเด้อค่ะ เอานั่งค่ะ นั่ง นั่ง เออ เอาหม้อออก เอาหม้อออก เอาหม้อออก
ไม่ ลุกออก
ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
ไม่ได้ทางขยะนะ ตัดเขาชีวิตนะ คนนั้นคนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวตรงไหน
เนี่ย
อ๋อ อยู่
ก็มี
ผู้สารเด้ เห็นแต่
ทอดเนื้อหมู
ที่เก็บฟาง
ทำเหลว
เอาช้อนเทเอา
เออ ลมเย็นดี
เอามาลง มาลงมา บัดนี้พี่น้องเบิ่ง อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ อันนี้ทอดเนื้อ อ่อมไก่ อ่อมไก่ กว่า เป็นตาแซ่บนี่ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะ เอากูดิเอา เดี๋ยวจะปิดคลิป เชิญตักมาอีกถ้วยนึงละ ถ่ายเบิ่งเมนูอ่อมไก่หน่อยค่ะ อ่อมไก่ผักที่ครูคำพันธุ์เก็บมากับครูฤทธิ์นะ เพิ่นเอามาใส่
เจ้าละ
เดี๋ยวที่มีอย่างก็ มีผักชีลาวที่พี่ฤทธิ์เนาะ มีผักชีลาว มีผักแข้ง ผักแข้ง เนี่ยค่ะ ใส่ผักแข้งนำ แล้วก็ใส่ผักกันจอง บ้านเฮาเอิ้นหยังก็ผักพาย พี่ฤทธิ์ถ่ายลงต่ำๆ เรียกมานี่ มาดูนี่ เดี๋ยวน้าเตือนจะตักมาเนี่ย ถ่ายเฉพาะอาหารเลย ถ่ายเฉพาะอาหาร เพราะว่าอ่อมไก่ เดี๋ยวน้องตักมาอีกถ้วยหนึ่งก่อน อาหารแลงเฮาเด้อค่ะนี่ มาใส่นี่ เอาใกล้ๆ กันแล้วอ่อมไก่ป๊าด เดี๋ยว ที่บอกเด้อ ที่บอกเด้อ อันนี้ก็นี่มีบักผาย บักกันจอง แล้วก็บักแข้งที่ครูคำพันธุ์กับครูฤทธิ์เก็บมานะคะเนี่ย แล้วก็บักชีลาว
กินข้าวแล้วก็
บักชีลาว แล้วก็ผักชีไทย กินข้าวแล้วก็กินอันนี้ ไอ้ได้เอาบักกอสุกมาบ่ เออ เอาบักกอสุกมานำอยู่เนาะ นี่ค่ะ อ่อมไก่ ก็ขอบคุณเอฟซีหลายๆ ด้วยค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวที่ถ่ายเบิ่งอีก ไอ้ตอนหนึ่งก็คืออีกคลิปต่อไปคือบรรยากาศในการกินข้าวของพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ